โอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะทำการมา แนะนำแนวทางให้ผู้เล่นใหม่ทุกคนในเกม One Punch Man Road to Hero 2.0 นะทุกคนเซิร์ฟอังกฤษนะ ก็ผมขอบอกเลยนะว่าผมอ่ะอธิบายไม่ค่อยเก่งนะทุกคน แต่ผมจะทำการบอกรายละเอียดข้อมูลแล้วกันนะว่า 3-4 ปีที่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยควรสุ่มหาอะไรบ้างนะทุกคน ถ้าเกิดว่าผมอธิบายงงไปหรือว่าอะไรไม่เข้าใจก็พิมพ์บอกได้ทุกคน โอเคไปทำการไปเริ่มไปดีกว่าทุกคนมา และก่อนรับชมขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยการกดไลค์กดติดตามช่อง JetZeroOMG ได้ทุกคนโอเคไปเลยเลยฮะข้อแรกเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องทำการสุ่มหาตัวละครที่จะเอามาแบกทีมก่อนฮะทุกคน ซึ่งตัวละครผมแนะนำนะคือทัตสึมากิฮะทุกคนร่างแรกฮะทุกคนตัวที่2คือโซนินะ ตัวที่3คือเมทัลไนฮะทุกคน ตัวที่4คือแททอมาสเตอร์นะทุกคน ตัวที่5คือฟูบุกิฮะทุกคนห้าตัวละครนี่แหละที่ทุกคนควรหาตั้งแต่เริ่มต้นนะ ส่วนเหตุผลเนี่ยคือผมมีนะทุกคน มาผมจะทำการบอกเหตุผลว่าทำไมเราต้องเลือก5ตัวละครนี้นะ ตัวละครแรกเนี่ยคือฮาซามากินะทุกคน เนื่องจากว่าเธอเนี่ยทำการตีหมู่ที่รุนแรงนะทุกคน เนื่องจากว่าถ้า Control Boulder เนี่ยคือมันตีหมู่นะ ผมบอกเลยนะว่าฮาซามากิเนี่ยใครมีช่วงแรกคือแบบสบายนะทุกคนผมบอกเลยนะ มาตัวที่2นะทุกคนคือฟูบุกินะทุกคนฟูบุกิเนี่ยจะเป็นสายล็อกนะทุกคนแค่แบบล็อกเพลงล็อกอะไรอย่างงี้นะ เป็นสายแบบว่าควบคุมอะไรอย่างงี้ไง เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยฟูบุกิเนี่ยจะทำการควบคุมหินเนี่ยมาล็อกใส่ศัตรูทุกคนทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถออก turn ได้หนึ่งรอบนะถือว่าดีนะทุกคนตัวละครนี้นะเอาไว้สายควบคุม ส่วน ulti Hailstorm เนี่ยคือหมู่เหมือนกันนะทุกคนตีหมู่เหมือนกันนะ ตัวละครที่3เนี่ยคือแททอมาสเตอร์ทุกคน ตัวละครนี้เนี่ยเป็นกึ่ง tank กึ่ง damage นะทุกคนแททอปจัสติเนี่ยก็ทำการโจมตีแรงนะ พลังโจมตี 280%ของพลังโจมตีนะ ก็ถือว่าดีนะทุกคนตัวละครนี้ จริงๆมันก็ดีหมดแหละฮะทุกคนตัวละคร SNR นะทุกคน แต่อยู่ที่การประยุกต์ใช้นะ ส่วนตัวละครที่4ทุกคนโซนินะ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยต้องมีนะตัวละครนี้ พอๆกับฮาซาวากิเลย คือมันโจมตีหมู่แรงมากนะทุกคนเทน Shadow Bullet เนี่ยคือแรงมากนะผมบอกเลยเอาตามความรู้สึกนะ คือมันแรงมากนะทุกคน และเสียงคือไม่ได้หายากนะ คือมันหาง่ายอยู่ ส่วนตัวที่6เนี่ยคือเมทัลไนท์นะทุกคนตัวละครนี้คือแบบถ้าใครไม่รู้จะเอาตัวไหนจริงๆก็เอาเมทัลไนท์ได้นะทุกคนเนื่องจากว่ามันตีหมู่นะ คือมันก็ใช้ได้แหละ เพราะว่าในคลิป playlist ของ One Punch Man Road to Hero เนี่ยคือผมน่าตัวละครนี้คือตัวละครแรกนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นรายละเอียด skill ตัวละครเนี่ยก็สามารถไปดูใน playlist One Punch Man ผมได้ฮะทุกคน แต่ว่าตัวละคร SNR ตัวอื่นเนี่ยถือว่าเก่งเหมือนกันนะ ตัวละคร SNR ที่เหลือเนี่ยคือเก่งนะทุกคน ที่ดำดาชายเนี่ยคือ buff โล่นะทำให้อึดขึ้นดวนเนี่ยก็แปลงร่างเป็นร่าง2แล้วโจมตีได้ทุกคนเมื่อแปลงร่างเป็นร่าง2แล้วคือจะอยู่ยาวเลยนะ เนี่ยกระบองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ใช้ได้ทุกคน แต่ว่ามันยังไม่เก่งเท่า 5 ตัวที่ผมพูดไปไง นี่คือตามความรู้สึกผมนะ ว่าผมเล่นมาก็ใช้ทีมประมาณนี้นะทุกคนไม่ได้เก่งมากนะ อย่างที่2เนี่ยคือเกิดว่าใครเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วมีหน้าแถบอีเวนต์มาพวกนี้มาเนี่ยก็สามารถทำตามผมได้เลยนะ คือจะมีกิจกรรมนี้ขึ้นมานะทุกคน Festival Square นะทุกคน Festival Square เนี่ยก็จะมีกิจกรรมหนึ่งมานะทุกคน Wish Diviner นะ จะเป็นการทำนายโชคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยมีโกยสึร่างอะไรมาไม่รู้นะทุกคนเนี่ยร่างนี้นะ ตอนนี้คือมีโกยสึร่างทะเลทรายมานะคน ก็เราสามารถเลือกตัวละครอื่นได้นะใครอยากได้ตัวละครอื่นก็สามารถเลือกได้นะคนผมจะซามากิอะไรเงี้ย ถ้าเราเลือกตัวละครนั้นแล้วเนี่ย เรากดสุ่มเนี่ย เราจะได้เศษของตัวละครนั้นนะ ผมจะทำการทำให้ดูแล้วกันนะตัวละครใหม่ บอกนะว่าทุกตัวนี้เนี่ยผมมีหมดทุกตัวนะ ผมก็รีวิว skill ไปแล้วทุกตัวเลยฮะทุกคน โอเคมา ผมจัดสุดฮะทุกคนหมดเลย เพื่อรีวิวให้ทุกคนเห็น skill เนี่ยผมทำได้นะทุกคน นี่นะผมเลือกโกยสึนะ เราจะได้เศษโกยสึมานะทุกคน นี่เลยไงหนึ่งตัวมันการันตี60เศษใช่ไหมนี่เลยฮะได้7เศษละเราสุ่มนี่ปุ๊บก็ไปที่ Crystal Point เลื่อนลงมานิดหน่อยทุกคนจะเจอเศษโกเอสึใช่ไหมล่ะเลื่อนเลยฮะทุกคนนี่เลย ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้เศษตัวละครอื่นเนี่ยก็ไปที่กล่องนี้ฮะทุกคนเนี่ยเห็นไหมนี่ฮะทุกคนจะมีเศษของตัวละครอื่นอยู่นะสามารถเอา point ที่เราสุ่มได้เนี่ยมาแลกได้ฮะทุกคนที่อันนี้นะเวลานี้ฮะทุกคนซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีเวลาจำกัดประมาณ 12-13 วันนั่นแหละทุกคนเนี่ยมันมี 12 วันทุกคนตอนนี้นะแล้วก็จะมี login ให้เรารับด้วยฮะทุกคนถ้าเกิดว่ากิจกรรมนี้มาเนี่ยถือว่าโอเคนะผมบอกเลยถ้าบอกว่ากิจกรรมนี้ได้ถือว่าโอเคเลยแหละ เพราะว่ามันแจกเพชรแจกอะไรเยอะแยะฮะทุกคนผมบอกเลยคุ้มมาก เนี่ยสุ่มไปปุ๊บเผลอๆผมได้ในคลิปนี้เลยเนี่ย26เศษเนี่ยเผลอๆผมได้ในคลิปนี้เลยเนี่ยป้า36เศษแล้วไปคนจับไปเอาไป เอาไปอีก29เศษจับมานี่ ไม่ต้องห่วงทุกคนผมได้ชัวร์นะ ป้าบโอ้47แล้ว <laughs> ผมว่าผมได้จริงว่ะในคลิปนี้ผมได้จริง ป้าบ57เศษแล้วทุกคนเห็นไหม โอเคสุ่มไป3ครั้งป้าบ1ทีอีกครั้งเดียว ป้าบเรียบร้อยฮะทุกคนได้ละเราได้โกสึมารีวิวเฉยเลยอ่ะโอ้โห คลิปนี้ดีจริงๆเลยฮะ60เศษเรียบร้อยแล้วเห็นไหมก็อยู่กับดวงเราด้วยนะไปทุกคนอัญเชิญมาเลย เรียบร้อยทุกคนโกสึร่างอียิปต์นะส่วนรายละเอียด skill เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้เรามาแนะนำแนวทางให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเราก็เผยได้โกสึเฉยเลยฮะทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะส่วนเพจของเกมนี้เนี่ยช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าหาโคตรง่ายทุกคนคือเราเล่นด่านไปทั่วไปอะไรเงี้ยคือมันจะง่ายไงแต่สิ่งที่เริ่มยากคือด่านบอสนะซึ่งด่านบอสเนี่ยคือมันเริ่มแล้วไงยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครที่ไม่ดีเนี่ยคือเรามีโอกาสแพ้สูงนะฮะทุกคนผมแนะนำตัวละครที่ขึ้นกรอบได้ง่ายทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยก็สามารถเก็บสะสมได้นะเหมือนผมเนี่ยผมไม่ได้เอามาใช้งานนะคนเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราเอามาใช้งานเนี่ยคือเราสู้ไม่ได้นะหนึ่งคือเลเวลมันน้อยสองคือของมันต้องแบ่งกันนะคนบางตัวเนี่ยของมันใช้ซ้ำกันไม่ได้นะคนมันแล้วแต่ประเภทเนาะเนี่ยแล้วแต่สายฮะการขึ้นดาวเนี่ยคือเราต้องทำการนำตัวละครซ้ำกันมาฟิวชั่นกันนะอย่างพวกเมื่อกี้ผมเนี่ยถ้าจะขึ้นไปกรอบแดงเหมือนฮาซามากิเนี่ยต้องเอาตัวละครที่เหมือนกันเนี่ยและมีกรอบเหมือนกันเนี่ยคือมาสังเวยนะทุกคนตัวละครอื่นก็มีเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมถ้าใครยังไปกรอบม่วงอยู่เนี่ยคือต้องหาตัวละครที่เหมือนกันเนี่ยมาสังเวยให้ทุกคนเพื่อจะขึ้นไปกรอบต่อไปนะประมาณนี้ทุกคนถ้าใครสงสัยอะไรก็รอพิมพ์บอกได้ทุกคนถ้าเกิดว่าผมพอตอบได้เนี่ยผมทำการตอบให้นะจะตอบแบบเท่าที่ผมรู้นะทุกคนงั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฮะซีโอเกียวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายทุกคน